เดี๋ยววันนี้ Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา มามาเข้าไปกินกาแฟที่ otop สระบุรีนะครับสามแยกพุแคนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอ่ะไปดูกัน ครับไปดูกัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของชุมชนนะครับตลาดหัวปลี บ้านพุแคสระบุรีนะครับ สระบุรี ซึ่งข้างหลังนี่ก็เข้าเป็น มีสินค้าotopอะไรมากมายนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ร่มรื่นดี นะครับ เป็นห้องพักเป็นอะไรด้วย เดินดูหยาบๆนะครับใช้เวลาไม่มาก นี่มาถึงมันก็มีที่ล้างน้ำที่อะไร นะครับ ตลาดหัวปลี นะครับ เป็นotopที่สระบุรี ครับมีสินค้าotopมากมายของท้องถิ่น นะครับ ซึ่ง ตอนเช้าๆนี่ยังไม่มีคนนะครับไม่มีคน นะครับ เมื่อคืน เราก็นอนข้างหลังนู้นนะครับข้างหลังนู้น นี่ นะครับดูเขาจัดสวนจัดอะไรการตั้งสินค้า นะครับตลาดหัวปลี นะครับสระบุรี นะอันนี้มีขายสมุนไพร นะมีจุดชมปลา นะครับ ซึ่ง ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนี่ <coughs> มีอาหารการกินเยอะแยะ ครับ ยังมีทั้งห้องพักมีทั้งอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ มาแล้ว นี่ก็เป็นโซนโซนขายอาหาร นะครับเป็นโซนโซน อาหารนะครับ ข้างหลังก็เป็น อาคารเป็นเวทีต่างๆนะครับ เราไม่มีเวลาได้เดิน นะครับก็เลย กวาดให้ดูนะครับเดี๋ยว ครับ ถึงใช้ แหล่งท่องเที่ยวตลาดหัวปลีนะครับ ก็จะ สมาชิกกำลังมาอยู่ นี่ก็ พวกก็กำลังกินข้าวกันอยู่ นะครับกินอาหารเช้ากัน อยู่ในป่าไผ่
ครับข้าวต้มเลยนะเรา ต้มก่อนนะผมต้มเลยเลย
นี่ในเรื่องตื่นเช้า
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
ติครับ
สวัสดีครับ
มานี่เคยวิ่งดู
นี่วิ่งมาแล้ว
อ่ะ ทีนี้มา <coughs> เดินอีกฝากนะครับ เดินชมอีกฝากหนึ่งของตลาดหัวปลีนะครับ ของตลาดหัวปลี หลังจากกินข้าวกินอะไรแล้วนะครับ แล้วก็มาชมอีกฝาก ซึ่ง เช้านี้ก็เป็น เช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ที่ สี่นะครับ เช้าวันจันทร์ที่สี่ ของ เดือน กรกฎาคมนะครับ ซึ่ง Lung-Pho ก็จะพาพวกเรา เดินดูชมกับตลาดนัดหัวปลีซึ่งเป็นตลาด otop ของสระบุรีนะครับ ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นะครับจังหวัดสระบุรี ครับ ดู การวางของการตั้งสินค้านะครับเป็นสินค้าotopนะครับ แล้วก็มีรถ ซาเล้ง หรือว่ารถสามสามล้อนะคล้ายๆตุ๊กๆอะไร แต่ว่าซาเล้งก็ไม่ใช่นะน่าจะเป็นซาคายเหล็บหรืออะไรไม่รู้ นะ ซึ่งนี่ก็คือสินค้าotopทั้งนั้นนะครับ ก็ ใช้เวลาไม่มากก็ให้ Lung-Pho จะพาให้พวกเรา นะนี่ของน่าจะเป็นของท้องถิ่นนะแต่ละท้องถิ่นก็มาตั้งกันที่นี่ นะครับซึ่งปกตินะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนี่ยังมีคนไม่เยอะนะครับมีคนไม่เยอะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานทางราชการนะครับอันนี้กรรมการที่พวกเราได้มาตรงนี้ก็คือ ได้รับการประสานงานจากพวกของ ลุงวิวัฒน์ตันผานะครับ ซึ่งจัดเลี้ยงจัดอะไรกันจัดรับรอง นะครับในการเดินทางครั้งนี้ นะเพื่อหาประสบการณ์ มีเครื่องปั้น นะครับ แล้วก็ป่าไผ่ นะซึ่ง Lung-Pho ก็อยากให้พวกเราได้ดูกันนะครับ แล้วก็ได้ ดูสินค้าotopนะครับ ดินปั้นนะครับเครื่องปั้นดินเผา สวยๆงามๆนะครับ นี่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ ซึ่งมีทั้งเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ ไม้นะครับ ดอกไม้สวยๆงามๆนะนี่คือคือดอกไม้ นะครับ นะตัวนี้ ก็พากันดูนะครับเดี๋ยวพาดูกัน นะพาดูกันให้ตลอดนะครับ ซึ่ง นี่แปลง เพาะ กุหลาบนะครับ มีกุหลาบมงกุหลาบมอน ซึ่งจัดบรรยากาศนี่ได้เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติจริงนะครับ ซึ่งข้างหลังก็เป็นโซนโซนที่พักนะครับโซนที่พัก นี่ก็คือ ต้นไม้ต่างๆนะไม้ดอกนะครับไม้ดอก โซนไม้ดอก นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพาพวกเราดูดูแปลงไม้ดอกกันหน่อยนะครับ ถึงยังไงก็มาแล้วนะครับ เป็นดอกไม้ต่างๆนะ ซึ่ง จาเนียจาเนย บอกชื่อกันไม่ไหวนะดูเอาเองให้ภาพ นะให้พวกเราได้ดูภาพกัน ครับมีมาเขาด้วยมีแซกุระครับ ซึ่งมีเจ้าที่ รับผิดชอบนะครับ นุ่นก็อาคารเนียมิตรสองสามเป็นอาคารพักที่พัก นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาเน้นป่าไผ่เยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นเป็นไผ่เขียวไผ่ไผ่กินได้นะไผ่กินหน่อแล้วก็มีการ ทำพิธีหมกเอาหน่อนะครับ เมื่อคืนที่เขาเลี้ยง ข้าว เย็นนะนะเขาก็ ใช้หน่อไม้ในการเลี้ยงนะครับเนี่ยหน่อไม้นี่เยอะมากนะครับเขาปลูก แต่เขาแต่งให้ไว้หน่อสองหน่อแค่นั้นเอง นะ ซึ่งเป็นอาคาร นะ นะ มีขนมมีผลิตภัณฑ์ มีขนมมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากนะครับ ที่เป็นของในชุมชนนะ ธุรกิจชุมชน ที่มารวมกันที่นี่นะครับ มีมีพิซซ่าที่มี เตาพิซซ่าอะไรกันอยู่ แต่ตอนนี้เช้าเกินไปยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี พอสวัสดิ์นะครับ ซึ่ง มาดูบรรยากาศ นะครับตลาดหัวปลีตลาดotopนะครับ แหล่งท่องเที่ยวซึ่ง เราก็ ก็พาพวกเรามาดูกันนะครับ ดูกัน เดี๋ยว นะ อ่า นี่นะครับ ร้านกาแฟนะครับ หัวปลี นะครับคาเฟ่นะครับ หัวปลีคาเฟ่ ซึ่งเขาจัดบรรยากาศได้สวยงามนะครับ มีเครื่องดื่มเครื่องอะไร นะ นี่ ปั้น รูปเป็ดน้อยนะครับ รูปเป็ดน้อย สวยงาม อ่า นี่คือบรรยากาศนะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศที่เขาจัดดูกันข้างนะครับ อืม ซึ่งเหมาะสำหรับเป็นที่ที่จัดงานจริงๆนะครับจัดงานรวม ผลิตภัณฑ์นะครับ รวมผลิตภัณฑ์ เรามาดูด้านหลังกันนะครับซึ่งเป็นแปลงเพาะ นะครับ เป็นเป็นแปลงเพาะต่างๆนะครับ ทั้งไม้ดอกไม้อะไร นะ ซึ่งส่วนมากจะเน้นผลิตภัณฑ์จากเกษตรนะครับมีสะพานอะไรท่องเที่ยว เนื่องจากมีเวลาน้อย Lung-Pho จะไม่ได้พาพวกเราเดินนะ เอาเป็นว่าอันนี้ย้อนแสงนิดหน่อย นะครับนี่ก็เป็นโรงเรือนระบบปิด นะอาจจะเป็นที่อบ นะครับ ที่อบผลิตภัณฑ์ต่างๆครับเป็นโรงเรือน นะ ซึ่ง อ่านี่ก็คือเพาะต้นไม้ต่างๆเหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพวก ผักชีผักอะไรกินได้ครับ ผักชีผักอะไรกินได้ ซึ่ง ตรงนี้ เอ่อ ซึ่งก็มีแปลงโหระพาอะไรต่างๆนะครับ ก็เห็นรถอยู่ข้างหน้า ครับ เห็นรถอยู่ข้างหน้าซึ่ง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะ Lung-Pho พาชม ตลาดหัวปลีในสินค้าโอทอปตลาดotop ของตำบลพุแค นะครับ จังหวัดสระบุรี ซึ่งก็คิดว่าพวกเราก็คงจะได้ ชม เดินชมเช้าๆกับ Lung-Pho แล้ว นะครับ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์หรือว่าได้ความเพลิดเพลินไม่มากก็น้อย นะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ